สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาได้จ้ามากิน ตำมะกอแคบหมูกุ้งแห้ง อิหยังก่อ ผักกาดดองผักสดจ้าโอ้ยเนาะน้ำลายแตกแล้วแคบหมูอยู่ข้างหลังจ้า น้ำลายแตกกินแล้วสิไปรับลูกจ้า เลิกเรียนบ่ายสองครึ่งออสเตรเลียตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง กินก่อนนะจ๊ะกินแล้วจะได้รีบไป น้ำลายแตกน้ำลายแตนเราตำไปก็แตกไป อืม ผักกาดดอง คันมีหมักหอยคือสิแซ่บหอยโข่งบ้านเฮา หอยบ้านเฮาแม่จ้ะใส่แซ่บๆ มีคนบอกว่ากินอัน ของดิบให้เบิ่งแหน่นางบ่กินของดิบจ้ะ อืม เต็มที่นางกล้ากินกับกุ้งดิบปลาดิบก็กินอยู่โดนๆเที่ย นางไปเบิ่งคลิปพยาธิไตเยอะแยะเยอะแยะนางกินบ่ลงว่ะ นางขอพัก <laughs> นางขอพัก คันกินผักกินมีกินอาหารลาวๆน่ะกินได้อยู่ อืม หน่วยนี้ไง อืม คันสิไปกิน เนาะดิบอันเนื้อดิบจั่งซั้นนางบ่ไหวว่ะนางคอแข็ง นางบ่มักปานใด มันบ่แม่นแนวนางนางมักกินของสุก ของดิบนางขอลา อืม ส่วนมากสิเน้นของสุก ที่อยากกินสุด ตอนนี้นะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง กุ้งกุ้งเต้นนางก็กล้ากินแต่ว่าซี้นดิบนั่นกับตับดิบนาง บ่ว่ะ <laughs> บ่เอาเลยล่ะ แซ่บปานใดก็บ่กินบ่อยาก อย่าว่าแต่นางผัวนางหั้นบ่กินเลยล่ะ อาหารญี่ปุ่นน่ะ คันพาเราไปร้านอาหารญี่ปุ่น ปลาดงปลาดิบเราบ่กินเลย เราเป็นคนบ่มักกินของดิบคือกัน พาไปส่วนมากสิกินเป็นของทอด เทมปุระจั่งซี้ ข้าวปั้น อะโวคาโด ไก่ทอด ปูทอด กุ้งทอดเลากิน ของดิบเลาบ่เอาเลยเลาขอออก อืม แซ่บหลายมะกอแฮ่งอึดแฮ่งอยาก เจ้ารู้จักบ่ นางบ่ได้กินมะกอหลายมื้อแล้ว หลายอาทิตย์แล้วล่ะ ต้นมะกอนางจั่งที่โชว์มื้อเช้า ทันใหญ่ หอม อืม หอม อืม น้ำลายแตกสวดๆ พวกเจ้าเบิ่ง เจ้าอย่านั่งท้องร้องเด้อ เจ้าไปหาข้าวกิน สิแสบไส้ กินข้าวบ่ตรงเวลาก็เป็นโรคกระเพาะเด้อ ยากปานใดก็หากินนำ คันบ่ได้กินข้าวก็กินโปรตีน หลายแนวร้านนาง คันยากลูกแท้แท้ หาข้าวบ่ทันนางก็ชงโปรตีนกินก่อนนะ กันแสบท้อง มื้อใดยากยากงาน ลูกค้าสั่งของหลายหลายจั่งซี้ นางกินโปรตีนแทนข้าว เพราะว่าเราต้องหา หาข้าวให้ลูกกิน ก็อาหารเหลือลูก แล้วแต่ว่าหยัง ก้อนบักใหญ่ แคบหมูฝรั่ง บ้านเฮาก็สิแซ่บแหน่ แบบว่าติดมันจักหน่อยแล้วมีซี้นจักหน่อยเนาะ นางมักอยู่ ติดมันจักหน่อยแล้วมีเนื้อ อืม ห่อกระดาษ หลายคนถามว่าพุงนางคือมาแฟบนางคือจ่อย นางบ่ได้โชคดี นางกินกาแฟมื้อละสองซอง กินไฟเบอร์ก่อนนอน ซองหนึ่ง ทุกสามมื้อหรือว่าสองมื้อ ตลอดจ้ะ มื้อใดคันนางกินหลายกินแป้งกินมันหลายนางสิกินไฟเบอร์ตลอดเลย นางสิบ่ปล่อยให้เจ้าของอ้วน ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่าง นางแฮปปี้แบบนี้นะ เราก็กิน โปรตีนกินวิตามินปกติ
Mom.
หืม อ๋อ ตรวจสุขภาพประจำปีตลอดไม่มีปัญหาจ้ะ
Baby. Color baby.
เนาะเบาๆนะ คาริเบทำ
Mom.
จ้า
Baby, Kelly.
อืม คารินอนหลับหรือยาบ้าน จะปากแห้งแม่พะนะ ส่วนมากนางสิบ่ค่อยกินของทอดปานใด โดนโดน อันนี้ก็โดนพ้อกันเที่ยหนึ่งแคบหมู คันบ่ไปร้านเอเชียก็บ่ได้กิน อืม แซ่บกะด้อ เดี๋ยวสิไปเอาขนมเส้นมากินอีก ขนมเส้นมาใส่อีก อันนี้นะคันมันกรอบหลายต้องบิ คันบ่บิเวลากัดมันไปบาดเพดาน เขาบ่แซ่บแสบจื้อเลยจ้ะ ต้องบีออก นางเคยแล้ว กัดตอนใหญ่ๆมันไปแทงเพดานนะ แซ่บ บ่โอเค กินน้ำหลายๆมื้อนึง พวกเจ้าอย่าลืมกินน้ำ น้ำมีประโยชน์หลาย นั่งเกาะไปกะร้อนหนึ่งบ่ ไปใส่ก็เอาไปน้ำ ไปรับลูกเอาไป บ่กินแต่ก่อนนอนเท่านั้นล่ะ เหี่ยวบ่ขึ้น มันกินหลาย
Mom,
หืม
my T V.
โอเค ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ